อันนี้ก็จะเป็นเฮือนซานของทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเคยเฮ็ดเคยสร้างให้แต่เมื่อก่อนพี่น้องเนาะแล้วก็มีน้ำก๊อกน้ำบาดาลนำเนาะ โอ้ทาง เอื้อยเพิ่นก็นั่งอยู่นี่พอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ โต พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแต่โดน โอ้ยังดีแต่ว่าพบพ่อเนาะ
โดย
สบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีโอ้บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแต่โดนเนาะ ใส่ไมค์ให้กันน่ะ <laughs> จื่อได้อยู่บ่นี่
โดย
จื่อได้อยู่ เว้าหยัง ฮะ เว้าหยังล่ะชื่อหยังน่ะจื่อได้ จื่อได้อยู่บ่ว่าจื่อได้น่ะไผ
บ่าวแสนบ่
<laughs> จื่อหยังจื่อได้อยู่ซั่นเนาะ
โดย
พากันเฮ็ดเวียกหยังซะซุมื้อนี้ เวียกเฮ็ดงานหยัง
ก็ไป หาขุดจิหล่อหาเฮ็ด
หากุจิรอขายบ่
โดย
ขายได้จุดรอซุมื้อนี้
ร้อยแต่40
อ๋อ100โต
อืม
100โตต่อ40เพื่อสิได้เงินก็บ่แม่นง่ายเนาะ
โดย
กุจิรอเป็น100โตพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศท้องฟ้าเปิดโปร่งพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็อยู่บ้านกุดฮีพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้นี้ก็พอดีว่าแวะมาเวียกมางานทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย คิดเห็นเนาะทางครอบครัวของ เอื้อยเดือนนี่แหละชื่อเพิ่นเนาะเฮาก็บ่ได้มาหาเพิ่นโดนนานเติบพอสมควรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะ แวะเวียนเข้ามาหาเนาะเพิ่นก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ว่าเฮา เคยชดซอยเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้มื้อนี้ก็มีโอกาสได้แวะเวียนเข้ามาถามข่าวถามไถ่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่อยู่แนวใดพากันอยู่แนวใดพี่น้องเอ้ยซุมื้อซุวันนี่เนาะ เฮาสิถามไถ่เพิ่นก่อน ปาโตเรือนชานเพิ่นก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยตกใจว่าบ่แม่นรถออต้า <laughs> โหรถเฮาก็จอดอยู่ริมทางเนาะก็มานำกัน4คนมื้อนี้ก็เนาะทางอัน บ่จิตบ่เวียดบ่คำเนาะ ผู้ใดนั่งอยู่หลังรถผู้ใดท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ขี้พุ่นไงค่อนกลุ่มอยู่พุ่นน่ะเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นเฮือนซานของทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเคยเฮ็ดเคยสร้างให้แต่เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มีน้ำก๊อกน้ำบาดาลนำเนาะ โอ้ทาง เอื้อยเพิ่นก็นั่งอยู่นี่พอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ โต พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแต่โดน โอ้ยังดีแต่ว่าพบพ่อเนาะ
โดย
สบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีโอ้บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแต่โดนเนาะ ใส่ไมค์ให้กันน่ะ <laughs> เออ จื่อได้อยู่บ่นี่
โดย
จื่อได้อยู่ บ่าวหยัง ฮะ บ่าวหยังล่ะ จื่อได้ จื่อได้บ่
นุ่งได้ไหมห้ามชงนะ
เออไปนุ่งส่งไป นุ่งส่งไป เออไปนุ่งส่งได้บ่เนาะ พอได้แต่อยู่นี่เนาะ
โดย
เออพอได้แต่อยู่นี่มันเย็นแน่พี่น้องเอ้ย อ๋อผมบ่ได้ตกหลายมื้อบ่ทางนี้
ตก ตกอยู่
เอ อ เว้าได้ไหมว่าเว้าชื่อหยังอะน่ะ
ตก
จื่อได้อยู่บ่ว่าจื่อได้น่ะไผ
บ่าวแสนบ่
เออ <laughs> เออจื่อยังจื่อได้อยู่ซะเนาะ
โดย
เออนึกว่าจื่อชื่อบ่แสนบ่ได้นะ อืม อ่า ไว้เข้ามาเยี่ยมมายามบ่ได้มาแต่โดนเด้เนาะ
โดย
มาถามข่าวถามคราวเบิ่งพอดีมาเวียกทางนี้ก็เลยแวะมาเล่นนำ
โดย
พากันอยู่จั่งใดล่ะซุมื้อนี้
หาขุดหาเขี่ย
หาขุดหาเคลียร์ แล้วเฮาจะเข้ากล้องว่าพระเจ้ายังบ่ได้ใส่ส่งอยู่เรือนกับไผแหละมื้อนี้
โดย อยู่หมด
อยู่เบิดเลยครบเบิดเลยบ่
โดย
เออมาอีกมื้อนี้คือมีหัวเนาะทางนี้เนาะ
โดย
เออมีหัวพี่น้องเอ้ย
หัว อ้อมเขา
หัวอ้อมเข้าเนาะ
โดย
เข้าไผนี่เข้าเจ้าเองบ่
เข้านำกันหมด
เข้านำกันเบิดเลยเฮ็ดนำกันหลายคนบ่
กับปู่กับย่าโดย
อืม เฮ็ดนำกันเบิดแล้วก็บัดเฮาได้มาเข้าแล้วก็ปันกันสิบ่
โดย
โอ้ได้จักสอบแล้วแต่ละปี
อย่างช่วงชุดมันนั่นได้40
ได้40
โดย
โอ้มื้อนี้มาปันกันผู้ละ 4-5 สอบฮอดได้อยู่บ่4-5 สอบ
ได้
ได้อยู่เนาะ
โดย
เออ
ไปนุ่งชงหยังว่า
<laughs> เออพ่อเพิ่นอยู่บ่ อยู่บ่พ่อ
อยู่เทิง
อยู่เทิงพากันเฮ็ดเวียกหยังจ้ะซุมื้อนี้
โดย
เวียกเฮ็ดงานหยัง
แต่ไป หาขุดจิหล่อหาเฮ็ด
หากุจิรอขายบ่
โดย
เออเพิ่นขายได้ไดจิรอซุมื้อนี้
ร้อยแต่40
อ๋อ100โต
อืม
100โตต่อ40เพื่อสิได้เงินก็บ่แม่นง่ายเนาะ
โดย
กุจิรอเป็น100โตพี่น้องเอ้ย กุจิรอเป็น100โตจั่งได้เงิน4-50 พัน ข้าวก็ได้ซื้อบ่ซุมื้อนี้
ซื้อ
อืม ข้าวก็ได้ซื้ออันนี้ก็ลูกเจ้าบ่
ลูกป้าเฮือนหลังน่ะ
อ๋อจักคนก็ลูกเจ้าน่ะ
สี่
เบิ่งนั่งใหม่ๆก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อเอาตังค์มาให้บ่แสน เอาขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ย อึ๊บอ้อโธ
อยู่ไก่เพิ่นหลายไหม
่ <laughs>
เอาส่งมานุ่งไว้ไว้สิแม่สินุ่งให้นะ
เออ เพิ่นยังหาส่งอยู่ บ่มีส่งติ อ้าวส่ง บ่มีส่งว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เออเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นก่อนนี่เนาะ เออ นี่ดิสบายดีครับ บ่ใส่เฮาส่งเลยช่วงล่างเจ้าหา <laughs> โอ้ยเนาะนี่แหละบ้านเฮือนชานเพิ่นก็อยู่ริมทางพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กะ แวะมา เยี่ยมมายามทาง เอ้ยเดือนแน่เนาะชื่อเจ้าเนาะ
โดย
ชื่อเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็กับอ้ายหยังเกาะชื่อผัวเจ้าน่ะ
เชียง
อ้ายเสียงบ่
โดย
<laughs> บ่ได้มาโดน
อืม
จื้อบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออพากันเฮ็ดกันหาไปหั้นแหละเนาะ
โดย
ขุดจิหลุมจิรอไปว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ได้เฮ็ดนาก็ได้ข้าวบ่หลายก็ปันกันเนาะ
โดย
หลักๆอีหลีก็คือไปหาขุดจิรอเนาะ ได้ส่งไปหามไป ส่งกันไป
เด้น่ะเด้น่ะ ลงมาเอาให้มันแหน่แม่
บ่จื้อบ่เห็นกันรถกายไปกี้นี่ไผน้อบ่ได้น้อ
โดย
<laughs> จะแม่นครบรอบจักปีแล้วบุนี่บ่ได้มาเนาะดนเด้เนาะ
น้ำท่วมสองเทื่อเลย
น้ำท่วม
โดย
เอ้าคือว่าน้ำท่วม
อยู่ทงผู้ก็มีเขา
น้ำ
ตายหมดแหละ
โอ้น้ำท่วมน้ำท่วมว่าบ้านเจ้าก็
โดย
เออ เออๆน้ำท่วมอยู่แถวใดน่ะ
ทุ่ง
อยู่ทุ่งบุ
อยู่ทุ่งก็มีเขาอยู่ทุ่ง้
โอ ยามแล้งก็ปลูกคือเก่าบ่ปลูกอัน หมากมูคือเก่าอยู่บ่แต่เก่าคือเห็นเจ้าปลูกหมากมู
ปลูกคือเก่า
เออ ไปขายอยู่ไสเพิ่นเหมาบ่หรือว่าแนวใด
ขายน้ำหวาน
เราขายไปเนาะ
โดย
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก่อนก็เรือนชานของทางเอื้อยเพิ่นน่ะ ถูกฟ้าผ่าพี่น้องเอ้ยผ่าเกี้ยวเนาะบ่แม่นฟ้าผ่าเนาะ
โดย
เกี้ยวบ่คือผ่าเลย
ผ้า
แต่ว่าก็บ่ได้ม้างหรือว่าบ่ได้อันนั้นเลยเนาะบ่ได้ก็อยู่เลยพากันอยู่เลยแม่นบ่
โดย
แต่ว่าได้ยินเจ้าว่าเอายาคูมาสูดแล้วบ่หรือว่าแนวใด สูดแล้วบ่หรือว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยบ่ ก็พากัน
ก็บ่ได้ต้องเลยละ
ก็มีแต่ว่าผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยเนาะ
โดย
เราก็อยู่ปกติคือเก่า เออๆปีนี้ถือว่าบ่ได้มีหยังเกิดขึ้นแล้วว่าปีนี้บ่ได้ เป็นจั่งใดบ่
บ่
ปกติเนาะ
โดย
เออๆๆ พากันเฮ็ดทานนำบ่
ตก
เฮ็ดบ่
แล้งพู้นแหละ
ยามนี้เฮ็ดยากเนาะแต่เก่าเห็นนี่แต่เก่าเห็นเตาทั้งอ้ายเพิ่นอยู่หั่นน่ะนะ
ยามนี้เฮ็ดยาก โดย
<laughs> อันนี้ทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้ออ้ายเด้อ โอ้ยเด้อ โอ้บ่ได้พ้อแต่โดนเด้อเนาะโอ้ยังคือเก่าเนาะยังหล่อคือเก่า <laughs> ไปทางใดล่ะซุมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
โอ้ยหล่อเลย
ส่วนหลายก็ไปคุจิรอ
โดย
บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ไป
ยังสิไปอยู่บ่
ไปตอนแรก
โอ้มันพักแดดซะก่อนเนาะ
โดย
<laughs> มันร้อนแดดหลาย ไปหาขุดอยู่แถวใดแหละ
แล้วผม
หาขุดอยู่แถวโคกนี่เนาะ
โดย
ไปหาขุดอยู่แถวโคกนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เนาะ40โตต่อ50,000เนาะ เพิ่นมารับเอาเลยบ่
โดย
เฮ็ดปวกก็มีบ่แถวนี้
มี
แล้วลูกเจ้าน่ะมีจักคนก็คือเห็นแต่ผู้เดียวนี่ เพิ่นไปเล่นบ่
โดยไปเล่นมันแหละ
ใหญ่แล้วว่าผู้น้อยๆน่ะ
เออ
<laughs> จื่อได้อยู่แล้วว่าอ้ายจื่อว่าใช้ได้อยู่บ่
จื้อ
มาเยี่ยมเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดเด้บ่ได้มาเยี่ยมมาคอยแต่โดนแหละ ข้าวน้ำจำปาเป็นจั่งใดซุมื้อนี้ยังพากันซื้อกินคือเก่าบ่
ชื่อแรก
เอาแนวแรก
เก่า
ส่วนหลายก็จิหล่อบ่อ้าย
โดย กบปลา
กบ ใส่เบ็ดกอกเบ็ดกบไปซั้นเนาะ หากบหาปลาหาปูหาปลา พอได้อัน ได้เงินได้คำมา ซื้อเนาะข้าวซื้อน้ำใช้จ่ายในครอบครัวแหละเพิ่นก็ แต่ว่าผ่านไปหลายปีพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาฝนตกน้ำท่วมตารางบ่นี่นะ
ท่วม บ้านเขา
เป็นรั้วเป็นหยังเบิดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แต่ก่อนน่ะบ่ได้เป็นรั้ว <laughs> บ่ได้มีไผเข้ามาหาบ่เดี๋ยวนี้สมอยเลยบ่
โดย
<coughs> บ่มีไผเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเยี่ยมมายามเบิ่งนี่แหละมื้อนี้ก็ได้ทางบ่แสนก็พี่น้องเอ้ย มาก็เห็น พากันเฮ็ดกันหาดีก็ดีใจนำ
โดย
<laughs> ยามแลงก็ปลูกหมูเนาะ
โดยเฮ็ดเตา
เฮ็ดเตาเนาะ
โดย
พื้นเราไปแก้ได้จ้ะอ้าย
ตัดนี่แหละดอน
ตัดเอาแบกเอาบ่
แบกเอา ไกล
น้ำก็ยังใช้ได้คือเก่าบ่ปกติเนาะ
โดย
ปกติ
พอได้มีน้ำในใช้อยู่เพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ น้ำในก็พอได้ ใช้ได้หยังอยู่ <laughs> ไผใส่ผู้น้อยนี่ พาแต่อาบน้ำใหม่บ่อีหล่ะ
ร้าน
หลานบ่
โดย
เพิ่นก็อยู่ใกล้กันนี่บ่
โดย เด้
เฮือนเพิ่นบ่นั่นน่ะ
โดย
โอ้เฮือนเพิ่นก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้เนาะ อยากได้อยู่บ่บัดน่ะ
ได้นะ
<laughs> แล้วพอสิ หาเงินหาคำมา เก็บมาเฮ็ดได้เนาะ
โดย
มันบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเฮือนขนาดนั้นเนาะ
หมดเป็นตั้งเท่าใด
เบิดเท่าใดอะเพิ่นก่อเองบ่หรือว่าจ้างสร้าง
จ้างอีก
อันยังบ่ทันแล้วอยู่หั่นเนาะ
โดย
เบิดยังบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวก็ถือข้าวก็บ่ได้มีน้ำเนาะนี่เนาะ
โดย น้ำบ่อยู่
บ่
น้ำบ่อยู่
น้ำบ่อยู่
ไม่เชี่ยว
บ่มักอยู่น้ำนะ
มันเป็นดินทรายบ่
โดย
อ๋อ มันเป็นดินทรายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝนตกใช่นี่ยามมื้อเช้านี่น้ำจักไปทางใดหมด
เอามื้อเช้านี่ฝนตกบ่ทางนี้
ตก
ตกขาดมีฝนอะไรมันบ่อยู่โลดเนาะ
โดย
ถ้ามันบ่ตกลิ้นนี่ดีเนาะ
เออ
<laughs> ถ้าบ่ตกลิ้นนี่ดีจังสิ อันอยู่
เออ
บ่ได้คือบ่เฮ็ดเตียงหม้องนี้คือบ่เฮ็ดเตียงนั่งมันจัง ห่มดี หรือว่ามันไปยากบ่ <laughs>
นี่เห็ดบ่ทันแล้ว
เฮ็ดเตียงบ่นั่นน่ะ
โดย
ก็เฮ็ดอยู่ฝังกันเลย
โดย
<laughs> ตอนเช้าบัดห่มทางนั้นเนาะ
โดย
ตอนแลงบัดห่มทางนี้ <laughs> เพิ่นเอิ้นหยังน่ะ เพิ่นเอิ้นหยัง
เตียง
ได้หยังได้กินกับข้าวกับน้ำมื้อนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะ
โดย
หน่อไม้ไร่มีบ่แถวนี้
มีแต่หน่อไม้
นี่ก็อยู่ไกล
ผาป้า
หน่อไม้บกเนาะ
โดย
หน่อไม้อันว่า หน่อไม้หยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะ หน่อไม้อัน
หน่อไม้ไร
ไผโยดบ่ ไผโยดก็มีบ่แถวนี้
นี่
ไม้ไผโยดไม้ไร่เนาะ
โดย
หายากเลยพี่น้อง <laughs> อีหล่าเพิ่นไปทางไหนเด้นะเอิ้นลูกบ่เพิ่น อาจจะควมเด้ผู้น้อยเนาะ ไผสิอยู่แถวนี้อยู่นี่ ยังอยู่นำกันคือเก่าบ่อยู่นำกันคือเก่าบ่
อยู่กัน
มาก็อยู่นี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ไปหาไปแต่ละมื้อเนาะ
โดย
โดย
เวียกงานก็คือเว้าแหละมันจักสิเฮ็ดหยังพี่น้องอยู่บ้านเฮา เขตนี้เพิ่นเฮ็ดงานหยังแต่ว่าเฮาไปรับจ้างรับหยังไปโรงงานโรงหยังมีบ่
บ่มีเลย
บ่สู่มี
บ่ เออ ไปนำกันบ่คือจิเรา
นำกัน
ไปหมด <laughs>
แล้วเบิดลูก
<laughs> แล้วมื้อละจักร้อยคือจิเรา
มื้อละ400 300 400
ป๋อโธ่300-400 <laughs> เออมือล่ะ แมวอยู่ห่ะพู้นล่ะมือจนด้านเบิดแล้ว เออพี่น้องเอ้ยขุดจับล่ำเสียมเนาะ
โดย
โดย
อ๋อ โธ่ กว่าสิได้เงินแต่ละ
ยังแหละ
มันก็บ่ธรรมดา
มาพี่
มื้อนี้ก็ยังสิไปอีกอยู่ลูกอยู่นำไผซะเอาไป
หมด
เอาไปนำกัน
ไปนำกันเลย
โดย
โดย
<laughs> เออ
มาพี่ มานี่
เออๆ เป็นจั่งใดเรือนชานนี่มันก็นั่นอยู่บ่
บ่ได้ตีงได้
เออเสาก็ยังดีอยู่เนาะ
โดย
เออเพราะว่าเสาอันนี้เสาเป็นเสาไม้รูพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
ถือว่าไม้ก็ไม้เนื้อดีอยู่เนาะ
โดย
พอเพียงแต่ว่าผ้ากระจาดมัน เริ่มผุเนาะ
โดย
<laughs> หกเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ หกเสามันก็ถือว่าจักมันจักเท่าใดนะเรือนนี่ แต่ก็บ่ได้สูงปานใดพี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดให้เพิ่น บ่ได้อยู่เนาะ
โดย
ใครกูอยู่อันเรือนหลัง ก่อนๆน่ะอยู่ <laughs> จนสิหักอะนะ <laughs>
อืม
โอ้ยเนาะ ยามแล้งก็ปลูกหมากมูหมากสาลีเคยปลูกบ่แถวนี้
ปู
ปลูกอยู่เนาะ
โดย
บ่แล้วก็อยู่ไปเฮ็ดไปนะบ่แล้วก็เนาะมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไป สิได้พากันเฮ็ดกันหาพอได้อยู่ได้กินสู่ลูกสู่เต้ากิน
โดย
จักคนก็ลูกเจ้าบ่
สี่
สี่คนบ่
โดย
โดย
เออ สี่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สี่
เนาะ
ผู้น้อยๆน่ะเพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะ
โดย
เสื้อผ้าหน้าแพร ผ้าห่มผ้าแพรก็ห่วย เก่าบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> อากาศก็สงัดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบิ่ง
โดย
คือจั่งฝนสิตกนี่แหละเนาะ
คันลมมาอีกก็บ่หันอยู่อีก
เป็นจั่งใด
ย้านแหล้ว
มันโยกบ่
บ่ได้โยกได้หากย้านเอง
อ๋อแบบเวลาฝนตกฟ้าลงนี่พากันหนีก่อนบ่
อืม อืม
<laughs> เคยมีประวัติแหละเนาะ
อืมโดย
ไปเต็มตารางเฮือนย่าพู้นแหละ
อ๋อเวลาฝนตกนี่มันปบออกก่อนแม่นบ่
โดย
เออ ปีก่อนน่ะมันเป็นจั่งใดก็จะว่าน่ะมันตอนมันลงน่ะ อยู่เรือนนี่บ่อ้าย
โดย
ตอนที่ว่ามันลงปีนั้นได้
อยู่ดี
เออ ก็ยังดีแต่ว่าคนบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย มันเป็นคลื่นไฟฟ้าเดะเนาะ เวลามันลงมามันส่งผลกระทบไผอยู่บ่ตอนนั้นน่ะไผอันเป็นมีไผเป็นหยังอยู่บ่ตอนนั้น
โดย
นี่แหละ
ฮะ
นี่ ลูกนี่ได้เป็น พาลูก พากับลูกเขา
ลูกชายเพิ่นล้มบ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นเป็นหยังตอนน่ะ ผู้ใดจะคือว่าแนมบ่เห็นน่ะ ไผว่าบ่เห็นหุ่งหรือว่าผู้ใดเพิ่นย่างบ่ค่อยได้ ผู้นี้บ่
โดย
แล้วเป็นหยังเกาะ
ค้านไป
ตะกี้น่ะคือว่าคานเนาะ
โดย
โดย
ตะกี้เพิ่นคนหัวเข่าเพิ่นบ่มีหมากหยังบ่
หมกบ่าวเขาเข้ายังน้อย
ว่าเขา
อาๆย่างได้แล้วบ่หำเดี๋ยวนี้ ย่างได้ปกติแล่นพุ่นเด้เนาะ <laughs> เออย่างบ่ได้บ่ได้จะแล่นพุ่นเด้เนาะ
โดย
เออ อาๆ <laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ยเอาเฮามาเห็นเพิ่นอยู่กันแบบ อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่กันอยู่ซานบ่ได้มีหยังเปลี่ยนแปลงก็ ดีใจนำเพิ่นอยู่เนาะที่ว่ามาแล้วก็ เห็นเพิ่นพากันเฮ็ดกันหา ไปเฮาก็ดีใจนำเนาะมาเยี่ยมมายามโดนๆมาเทื่อหนึ่งเฮาก็ได้ บ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาเลยเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินนี่แหละให้เพิ่นพอได้ ติดถุงติดไถ่ไว้ซื้อ อยู่ซื้อกินสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อ
โดย
<laughs> เอ้ยอะ ว่าฉันบ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเด้อเอาเงินไว้ให้พอได้ซื้อขนมเด้อ อ่า
โดย
พี่น้องเอ้ย แวะมาเยี่ยมยามอยู่แล้วเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะคน เคยมา เฮาก็เคยชดช่วยเพิ่นที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มาเล่นมายามเบิ่งเนาะคือตอนนี้เรื่อง ในอยู่ในกิน กับข้าวกับน้ำก็นั่นอยู่บ่ขัดสนอยู่บ่ช่วงนี้หรือว่าแนวใดคือว่าอยู่ไปเรื่อยๆบ่นี่
อยู่ไปเรื่อยๆ
<laughs> ข้าวน้ำจำปาก็ว่าขาดอยู่บ่หรือว่าแนวใดพออยู่พอกินอยู่บ่
บัดขาดก็ขาด
อืมขาดก็ขาดเนาะบางเทื่อหานำบ่ทันก็ขาดเด้เนาะ
โดย โดย
<laughs> มื้อใดหานำบ่ทันก็ฮ้วยอดได้เนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
<laughs>
หาธรรมชาติเลย ต้องหา
แต่ว่าส่วนหลายพ่อนี่ก็บ่ได้อยู่เด้เนาะไปตลอดเด้เนาะ เออหาปูหาปลาไปซั่นแหละเนาะเบ็ดกบ
โดย
โดย
ก็ใช้ได้อยู่บ่อ้ายช่วงนี้
ได้เลย
เออก็พอได้อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่
เออแล้วเราก็ขายไป
ไปแบกไปนำ
อายเพิ่นแน่
<laughs> เลี้ยงข้าวไปนำเนาะ
โดย
เออพอได้อยู่ได้กินไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ถ้าบ่เฮ็ดบ่หาบัดบ่มีไผมาให้เรากินเด้เนาะ
โดย
<laughs> ก็ต้องเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ เออ เดี๋ยวบ่แสนสิเลาะเบิ่งเรือนเบิ่งชานก่อนบัดนี้เด้อขอบมุกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแรงเด้อ
เลยเจ้
โดย
บ่มีหยังมาเยี่ยมมาถามเบิ่งนี่แหละดีใจอยู่บ่มาหานี่
า
ดีใจ
อืม
<laughs> บ่ได้มาแต่โดนเนาะ
ลงโหลดไปแล้ว
โดย
ดงบ่
โดย
มาวันนี้แฮ่งก็อ้วนกว่าเก่า
หาอ้วนกว่าเก่าบ่
อืม
<laughs> โอ้ก็บ่ได้พ้อกันหลายมีแต่สิเฒ่าแล้วบัดนี้ <laughs> เนาะบ่ได้เห็นกันเลยก็มีแต่สิเฒ่ามาแล้วบัดนี้
โดย
<laughs> เออ เอาเราก็เคย ขึ้นมาแหละพี่น้องเนาะเคยมาหาเพิ่นก็พอดีมีเวียกทางนี้ก็ได้มา ยามเบิ่งถ้าอ้ายเพิ่นสิไปพุ่นบ่บัดนี้สิไปหาคนจิรอบ่
โดย
เบิ่งๆอ้าย อ่า ไกลแต่บ่อ้ายไป
ไปแถว
ไปเรื่อยๆเนาะเลาะเรื่อยๆเนาะ เออ เลาะไปเรื่อยๆเนาะขุดผู้เสียมเพิ่นจน
โดย
เดือมบ่ <laughs> อุปกรณ์ทำมาหากินเพิ่นพี่น้องขุดจิรอเนาะ
เรื่อม
<laughs> เออ เนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละเฮือนชานเพิ่นก็ถือว่าภูมิผาก็เริ่มอันนั้นไปแล้วเนาะอันนี้น้ำก๊อกก็ถือว่าใช้ได้คือเก่าเนาะ เบิ่งให้พอแสนสิสูบเบิ่งก่อน ใช้อ๋อคัดไว้บ่ ปลดสิบ่ โอ้มันต้องได้ปลดพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำเราแห้งเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่น เออ บ่ได้มีน้ำใช้แล้วก็ได้เนาะ คือว่าเพิ่นก็รักษาไว้ดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ ถ้าว่ารักษาไว้บ่ดีนี่เพแล้วใช้งานบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าผู้ใด บ่รู้จักรักษาเนาะ อันนี้ถือว่าเพิ่นก็รู้จักรักษา นำใช้ไว้ตลอดอยู่เพิ่นก็เนาะ โอ้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้มีผักมีหญ้าเพิ่นปลูกไว้อีกได้แล้วก็ เออคักๆๆนี่ น้ำก๊อกเราพอได้ ใช้ได้สอยอยู่เนาะ นี่ก็เตียงเพิ่น มาส่องเบิ่งเทิงเรือนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บปาโต นี่ก็จะเป็นเรือนเป็นชานของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ประมาณนี้แหละ ทางอ้ายก็มีเบ็ดมีก้างเนาะแนวหาอยู่หากินเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็อยู่ไสเนี่ยอยู่ลุ่มเพิ่นบ่ นึ่งอยู่ลุ่มบ่ข้าว
โดย
เออ ประตูขึ้นไปนี่เลยพี่น้องพาก็เริ่มผุพังเลย <laughs> ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เรือนชานเพิ่นก็ยังแต่ว่าไฟฟ้านี่ไฟฟ้าแล้วต่อนำใช้ไฟฟ้าเนาะ
ผ้านี่ต่อมันจะเดา
โอ้
สายดิน
โดย <laughs> พอได้ใช้หน่อยเนาะ
โดย
พอได้ใช้พี่น้องเอ้ย เออก็ดีได้แหละเนาะเพิ่นก็แบ่งปันกันใช้ เอาซะโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่แสนก็สิขอลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่เนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามทาง น้องสาวเอื้อยเดือนเนาะเพิ่นก็เรือนชานเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ริมทางพอดีเราก็มาเวียกทางนี้ก็เลยมาเยี่ยมมายามถามไถ่เพิ่นก็เพิ่นก็อยู่ไปกับลูกกับเต้าเนาะกับครอบครัวเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า บ่มีปัญหาหยังเนาะ ก็ที่หลักๆก็คือเรื่องข้าวเรื่องน้ำหั้นแหละเพิ่นก็หานำบ่ท่วงบ่ทันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ไปสำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดทุกท่านทุกคนพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ